สวัสดีเจ้า วันนี้ฝ้ายมีส่งมอบรถตอนเช้าวันนี้นะคะ สำหรับรถตีฝ้ายส่งมอบวันนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport เจ้า เป็นสีแดง ลูกค้าชอบสีแจ่มๆเนาะ <laughs> เจ้าสำหรับรถกันนี่ ฝ้ายก็จะมีใส่ขอบไฟหน้าให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีกระจังหน้า สีแดงดำ เจ้า แล้วก็มาในส่วนของคิ้วล้อ แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างเนาะค่ะ ลูกค้าแต่งด้วยสติกเกอร์ลายที่ลูกค้าเลือกเอง แล้วก็มาในส่วนของขอบไฟท้าย แล้วก็จะเห็นได้ว่าลูกค้าชอบสติกเกอร์สาดมาถึงข้างหลังกระบะ แล้วก็มี ขอบ ฝาท้ายมือเปิดฝาท้ายค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปส่งมอบรถลูกค้าตีแม่เมาะนะเจ้า แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดตีสนใจรถรุ่นนี้เรามีทั้งหมดสี่สีเนาะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์ แล้วก็สีแดง ลูกค้าตีสนใจรถรุ่นนี้สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เฮาใจเงินดาวเริ่มต้นตี สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจอย่างใดสามารถ inbox มาได้เลยนะคะ วันนี้ฝ้ายขอตั๋วไปส่งรถให้ลูกค้าตีแม่เมาะก่อน ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ